สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของงาน Golden Top Award ค่ะ โอ้โห ตอนนั้นนี่คือแบบตึงเครียดมาก
ครับ ทุกสายตานี้จับจ้องไปที่เวทีเลย ไต้เว่ยกับหนิงเสี่ยวรวดสองตัวเต็งยืนรอฟังผลแบบมั่นใจมาก
ค่ะ เสียงชัตเตอร์นี่ดังรัวๆเลยนะคะ ไต้เว่ยก็กำลังแบบเหมือนเตรียมกล่าวขอบคุณแล้ว หนิงเสี่ยวลั่วก็ยิ้มสวยรอเลย
ใช่ครับ ดูเหมือนผลมันนอนมาแล้ว กรรมการบางคนก็ดูผลคลายแล้วล่ะ เพราะผลงานชีวิตของไต้เว่ยนี่คือเด่นจริง
แต่แล้วพิธีกรก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อนครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย
จังหวะนั้นไต้เว่ยที่กำลังจะก้าวขาขึ้นเวทีอยู่แล้วชะงักเลยครับ
ชะงักไว้แป๊บหนึ่งแต่แล้วเขาก็นึกอะไรขึ้นมาได้นะคะ เหมือนนึกถึงคำพูดของแองจี้ที่ว่า คนสุดท้ายน่ะ ลอกงานเขา
ครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนท่าทีเลยนะ กลับไปนั่งลงเฉยเลย แบบใจเย็นลง มองว่าเดี๋ยวค่อยเคลียร์อย่างนี้
ส่วนหนิงเสี่ยวลั่วนี่ไม่สนใจเลยค่ะ มั่นหน้ามากว่ารางวัลนี้ของฉันแน่
แต่ในอีกมุมหนึ่งนะ มีภาพตัดไปที่หนิงซีกำลังประคองกงซางเจ๋ออยู่
ใช่ค่ะ กงซางเจ๋อดูสภาพไม่ค่อยดีเลยนะคะ เหมือนจะเป็นไข้ หายใจก็ติดขัด มือก็พันผ้าไว้
ครับมือที่โดนไฟลวกมา หนิงซีก็ดูเป็นห่วง แต่เขาก็ยืนยันจะรอดูผลให้ได้
แล้วทันใดนั้นไฟในฮอลล์ก็ค่อยๆ หรี่ลง ดนตรีก็เปลี่ยนแนวไปเลยค่ะ เป็นแบบลึกลับๆ กดดัน
ตอนแรกคนก็ยังไม่ค่อยสนใจนะ ยังมองไปที่ไต้เว่ยอยู่ จนกระทั่งนางแบบคนแรกของผลงานสุดท้ายเดินออกมา
เป็นชุดสีแดงเพลิงสดมากค่ะ แล้วก็มีลายอ่ะ โอ้โห ทุกคนในงานนี้แบบอึ้งไปเลย
ครับ เพราะว่าชุดทั้ง 6 ชุดเนี่ยมันมีรอยไหม้ ทั้งชุดที่ได้แรงบันดาลใจจากอาทิตย์ตก แสงเหนือ ซากุระ คลื่น ป่าหิมะ ท้องฟ้า ทุกชุดมีรอยไหม้หมดเลย
แต่มันไม่ใช่ไหม้แบบเสียหายนะคะ มันกลายเป็นความงามอีกแบบไปเลย
ใช่ครับ เขาเรียกว่าความงามสง่าที่แฝงความเสื่อมสลาย หรือ decadent magnificence นะครับ รอยไหม้มันกลับขับให้ชุดดูมีเรื่องราว มีมิติขึ้นมาอีก
คนในงานฮือฮากันใหญ่เลยค่ะ ช่างภาพก็กดชัตเตอร์กันไม่หยุดเลย มีแต่คนพูดว่า ชุดแดงนั่นไหม้แต่ยังดูแพงมาก ชุดสีน้ำทะเลนั่นสิ หางไม่ไหม้แต่สวยเศร้าจัง
แล้วบนจอใหญ่ก็ขึ้นชื่อทีมของคอลเลกชันนี้ นิพพาน
อ๋อ ตอนนั้นหนิงซีเข้าใจเลยว่าทำไมมือกงซางเจ๋อถึงไหม้เขาเผาชุดตัวเองเพื่อสื่อถึงธีมนิพพานจุติ การเกิดใหม่จากเถ้าถ่าน
เป็นไอเดียที่โอ้โห สุดยอดมากครับ กรรมการนี่ตื่นเต้นกันใหญ่เลย เริ่มให้คะแนนละ 10 10 10
5 คนแรกให้ 10 เต็มหมดเลย เหลือคนสุดท้าย ชีกัวหยาง ดีไซเนอร์เบอร์หนึ่งของจีน ที่แบบขึ้นชื่อว่าเข้มมาก ไม่เคยให้คะแนนเต็มใครมาหลายปีแล้ว
และเขาก็ยกป้าย 10 คะแนน
โห เต็มเหรอคะ ไม่น่าเชื่อ
ครับ ผู้เข้าแข่งขัน X จาก Zeling Studio ชนะด้วยคะแนนเต็ม
พิธีกรก็ตื่นเต้นใหญ่เลยประกาศเชิญ X ขึ้นรับรางวัล แต่ทุกคนก็งง X คือใครเซลิงสตูดิโอคือที่ไหน
แววๆว่าหานโมโมที่นั่งอยู่ข้างๆ เดาว่า X คือ C ชื่อย่อหนิงซี่กงสร้าง ก็พยักหน้าเขิน
แต่สีหน้าใต้เวนี่คือเปลี่ยนไปเลยค่ะ ทั้งช็อกทั้งโกรธ มองชุดบนเวทีแล้วแบบน่าเครียดมาก เหมือนจำอะไรบางอย่างได้
ๆ ครับ ส่วนหนิงเสือล้วนนี่ก็ โกรธจนหน้าชาไปเลย หันไปมองใต้เว สายตาเย็นชามาก
แล้วบรรยากาศก็เริ่มไม่ดีค่ะ ใต้เวเหมือนส่งซิกอะไรบางอย่าง แล้วก็มีดีไซเนอร์บางคนตะโกนขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ตะโกนว่า X ลอกงานคนอื่น แล้วเอาไปเผาเพื่อกลบเกลื่อนสร้างกระแสเฉย
กลายเป็นเสียงวิจารณ์ดังขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ บางก็ว่ากรรมการโดนซื้อตัวหรอ ผิดหวังในตัวอาจารย์ชวี ขอให้ตัดสินใหม่ วุ่นวายไปหมด
ๆ แต่ว่าอาจารย์ชวีนี่คือ นิ่งมากครับ เขาหันไปปรามกรรมการคนอื่นก่อน แล้วเผชิญหน้ากับพวกที่ประท้วงเลย
เขาพูดว่าไงคะ
เขาบอกว่าสไตล์จีนอ่ะใครๆก็ใช้ได้ มันอยู่ที่ฝีมือ แล้วก็ถามกลับไปแรงๆเลยว่า คิดว่าแค่เผาแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ง่ายๆเหรอใครคิดไอเดียนี้ได้ก่อนทำไมพวกคุณไม่เผางานตัวเองดูล่ะ ถ้าคิดว่ามันง่ายนัก
โอ้โห เงียบกริบเลยสิคะ
ครับ แล้วเขาก็ตอกย้ำเลยว่า รางวัลนี้คือการออกแบบแฟชั่น สิ่งสำคัญคือดีไซน์กับความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่ความดัง วัสดุหรือนางแบบ แล้วก็พูดเหมือนกระทบไต้เว่ยด้วยนะ ว่ารางวัลนี้โปร่งใส ไม่มีใครมาใช้อิทธิพลได้
เคลียร์เลยค่ะ ทีนี้คนดูกับนักข่าวก็เข้าใจเลย มองไต้เวยแปลก ๆ ไปเลย
กรรมการคนอื่นๆ ก็ยืนยันคะแนนเดิม X ชนะอย่างเอกฉันท์เสียงปรบมือดังลั่นฮอลล์อีกรอบ ดังกว่าเดิมอีก คราวนี้คือตื่นเต้นกับดีไซเนอร์หน้าใหม่จริง
ค่ะ พิธีกรก็เชิญ X ขึ้นเวทีอีกครั้ง ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ทางเข้า อยากรู้แล้วว่าใครคือ X
ๆ โดยเฉพาะไต้เว่ยที่ยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นน่าเครียดจัดเลย ความรู้สึกคุ้นเคยกับดีไซน์พวกนั้น มันคงรบกวนใจเขามาก
การพลิกผันครั้งใหญ่นี้ดูเหมือนจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ชัยชนะของ X ด้วยคอนเซปต์นิพพานนี่ มันท้าทายวงการแฟชั่นมาก ๆ เลย
ครับ มันจุดประเด็นเรื่องความคิดริเริ่ม การลอกเลียนแบบ แล้วก็การปะทะกันระหว่างแนวคิดเก่ากับแนวคิดใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากครับ
คำถามที่ค้างคาใจทุกคนก็คือแล้ว X คือใครกันแน่ ถ้าตัวตนถูกเปิดเผยอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แล้วปฏิกิริยาของไต้เว่ยล่ะคะ ถ้าความคุ้นเคยที่เขารู้สึกมันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา
นั่นสิครับ การเผชิญหน้าระหว่างอดีตกับปัจจุบันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ